ผมกูผมมีตะปู
หอยหอยใส่เล็ก
พ่อพ่อระวังนะ ของเฮาอยู่จะมาเพิ่นนั่นแหละ
ดึงเชือก ดึงเชือกดึงเชือกไปพุ่นอีกดึงเชือก
เอาไปพุ่นเอาไป ติดริมเลย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดริม
เชือกข้างนั้นยาว
ต้องหูกำลัง
ตัวนั้นที่
บ่แม่นสิไปบาย
ยากยากไป
เราจะจากมันไปใส่
กอดไป
เอาไปอยู่ในนั้นมันบ่แม่น เราเจ็ดสิบเลยบ่แม่นคนหกสิบจังซี่ไปบายเลย
กอดกอดวัตถุอันน่ะนะ กอดวัตถุอัน กอดวัตถุอัน
ส่วนตัวเลยส่วนตัวเลย
เออกอดไม่ไม่ ไม่กอดนะกอด
กอดนี่พ่อนี่ปั๊บก็ได้เลย ตึงข้างนั้นก็ต้องกอดนะกอดข้างเดียว กอดข้างเดียวให้ว่ากอดเพราะว่ามันจะได้เฉลี่ยตัวนี้มันตึงแบบ มันจะเฝ้ากอดข้างนี้
อันนี้ทำอะไรคะ
เจ้าคืนเจ้าทั้งนั้น
ทำเล็บ
เรียนรู้เกินเกี่ย
คนจะนั่งก่อนหรือเปล่าคนนั่งก่อน ไม่บันไดบน
จับจับจับ
มาทางนี้ ขอเข้ามาทางนี้มันนี่ เริ่มต้นไปทางนี้
เอาคนหนว
เริ่มต้นไปทางนี้ ทางนี้ก่อน
นี่ ตั้งต่ำ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ให้เราเนี่ยนะถือไว้เนี่ยแม่ไม่ถือให้เขาเจี๊ยบแล้วถือ เอาเก้าอี้ไปพุ่นแม่ไม่ถือไว้
เสียปวดคอยก็เป็น
ลาด
จับจับบันไดซอยเราเด้อ
แต่ว่าเอาเชือก ห้อยใส่
จับสองคนให้ไปต่อยมันจับบันไดมัน สอดให้เล็กเลย
ลุ้นมากเลยนะคะตอนนี้
เชือกห้อยต้องมาทั้งที่ เชือกกอด
สอบเขาเล็บ
มันไกลกว่า
เชือกสอด
เอาเอาไส้ระดับเดียวกันก็พระเจ้าเป็นหยัง เดี๋ยวมันจะบังตัวหนังสือ
เดี๋ยวจังดึงเดี๋ยวจังดึงคืน
ตรงนี้นะวันนี้ดึงมา ยับมา
เฮ้ย อยู่หัน
ขึ้นไปแล้ว
ไปครับมันบัง
สูงพอสูงพอ สูงพอสูงพอเขา เจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ สูงพอเขาเลยสมมัน
มันสิบังตัวหนังสือได้พี่ต้อย ต้องเอาลงมาซ้ำน้ำเขานี่
ไปไม่อีกไปไม่อีกมันเกิน
เกี่ยวขอดไปก่อนขอดขอดไปก็ไม่สิรู้ ส่วนดีๆเด้อถ้ามันมันน่าพูดเพราะบันไดไกลพูด
<laughs>
บันไดมันอยู่อันนี้ห่างไป
เอาเอามาเอาตั้งนี้กันลงมาบ้าน
จับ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 
จังคอยจังคอย
โอ้ย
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 เป็นโยกโยกยังไงหรอก
โอ้ย มากกับพี่อาบอกอาจารย์อยู่น้ำอยู่ จะฟ้าดิน
มันต้องมันมันต้องดึงมันตรงกลางเรา
มันมาดิคอได้บาด
มีกำย่านที่เรามานะบ่เกินกลางเนี่ย
มันบ่เกินกลาง
เลือกไปก้อนจะได้
กำย่าน เอาเอาตัวนั้นไปคล้องนั้นก่อนถ้าก่อนเดี๋ยวให้จังว่าแก้ตัวนี้ค่อยเลื่อยไปเอาตัวนี้ขึ้นไปเอาตัวนี้ขึ้นไปใส่คือกันก่อน ใส่คือกันแล้วก็ลงมาเดี๋ยวจังค่อยแก้ตัวนั้นขยับ
แก่ตัวนั้นก็บอก
แม่แก่
มันบ่เกินเอาตัวนี้ไปสอดใส่นี่ไว้ก่อน สอดใส่ลงเลย เอาตัวมันไปสอด เออ
มามา จังไง เอาไปนอนหัวคนเห็นอย่าง หัวคนตัวนั้น มันจะของอ่ะ ลุกลุกลุก
จับไว้ จับไว้เอาว่าลงมาก่อน ลงมาดึงไว้คนนึงดึงไว้มาพี่อีกมา
อ้าวมันขาดบ่หู
เดี๋ยวไล่ใส่เดี๋ยวมามาพี่ก่อน
แหน่มันคือรู้
บ่บ่บ่รถ ไล่ไปได้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเอาลงลงคุณลงจับไว้เราลงมาคุณเกียบลงมา มาไล่เสือก ที่จริงเงินคันว่าคอตัวนั้นไว้นี่มันไล่มากก็ได้ว่าแต่เสือกตึงปัญหาคนไปคนไปล็อกตัวนั้นไว้
เออโอเค มันไม่เป็นไรก็ต้องแก้
คันบ่ล็อกเอาเฉลี่ยได้ก็ยาก เอาเอาแก้มองล็อกมันออก บ่ต้องล็อกมันไว้นะให้มันเฉลี่ยบ้างพี่ วันนี้เขาจังล็อกมัดมันไว้ เออ ได้มาทางเดียวได้ไปรัดที่เรา แก้เลยแก้ออกเลยแก้ออกลงมานั่งลง
โอ้ก็ต้อง
นั่ง
โหลุ้นมากเลย ก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะ
ไม่ค่อยนะ เอา ไม่ค่อยมัน มันเกินกลาง ไม่ค่อยเลยนะไม่
ว่าจะปลดล็อกตัวนั้นแล้วไม่ถอยมากกลางๆได้
ลูกพี่ ไปด้วยกันลูกพี่
ลงมากันมาเจ้าอยู่หันละเจ้าอยู่หันละ
ลูกปูงานเยอะแบบ
ยันล็อกล็อกล็อกกันน่ะ
ปูงาน
มองมัดกันออก
ขาดจะสอง
หมอ
ปูงานเยอะแบบปูงาน
บอมองเล็ก
ไปด้วยกันลูกพี่
เอาตัวนั้นออกมันเพราะมันออกจากนั้นเออเออนั่นละ เออไปแค่นั้นไปย่างลงมา จับไว้จับคนนี้ไว้
เอาสิ
เออ เจ้าจับไม้เราไว้ว่างๆตัวนี้ว่างตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
นะ
แก้นี่ก่อนเนี่ย คนไปล็อกไว้นี่ มันเอาเชือกให้ตึงๆแล้วก็เฉลี่ยตัวนี้ใส่มันก็ได้ละ
มันวัดไปก่อน
มามา มาบัดนี้ไปบัด ไปไปคือเก่านะสอดสอดลงมาคือเก่า
เอาเอาเฉลี่ยมาวันนี้ไล่มา
เออ อันนี้มันจะเฉลี่ยไปดอก
ไปไปเลย
เออมือจับ มือนี่เจ้าก็จับเหล็กไว้น้ำเจ้าก็มือนั่นว่าง มือนี่จับเหล็กเออไป
เออ
<laughs> เดี๋ยวอ่า ให้มันตึง
ก่อนดึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเฉลี่ยดอกให้ให้ตัวนี้มัน ให้ตัวนี้ให้ตึงๆเลยเชือกเนี่ย อย่าพอลงตึงไว้ทั้งนี้ก็ตึง
นี่ไม่ไม่ซอยอยู่อันนั้นค่ะมีมีข้างหน้าค่ะอาจารย์ใส่มืออาจารย์นะคะ
เพราะว่าเขาอาจจะเอาแนวไปมัดล็อกมันไว้
ล่าวนะคะ ล่าวสีขาวนะ ค่ะในมืออะไรค่ะโอแม่นโอแม่น เออมีมีซ้ำมันแหละมีแค่นั้นแหละก็ไม่กวด
เอามัดมัดตึงไว้เลย มัดตึงไว้เลย
เหงา
มัดตึงไว้ก่อนมัดแข็งแข็งแรงไว้เออ มัดไว้อีกมัดอีก เดี๋ยวจะมามัดทั้งนี้
ไอ้
มัดให้
ความตึงมันได้แล้ววะล่ะ
ได้พี่ต้องตึงทั้งนี้
แม่แม่ แม่แม่ แม่ลูกพี่กับลูกน้อง
โอ้มันขึ้นแพ็คคูมากคักแต่เด้บาดนี้
แล้วเดี๋ยวตึงกับพี่ก็มัน เก้าอี้มาพี่ไป
ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
เอาเบิดตัว
มันอยู่ไกลพ้นบ่เห็นเบิดตัวเอาไหมเอาไหม